สวัสดีค่ะเพื่อนๆสมาชิกช่องสูตรหวยรวยทรัพย์นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเราจะมาทำการคำนวณนะคะเด่น10หน่วยบนนะคะเทียบชน2สูตรเก่านะคะก่อนที่จะเข้าการคำนวณนะคะเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนก่อนนะคะคำเตือนคลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นโดยใส่ข้อมูลทางติและความน่าจะเป็นเท่านั้นจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมขอให้สมาชิกทุกท่านโชคดีจากช่องสูตรหวยรวยทรัพย์นะคะเดี๋ยวเราไปดูวิธีการคำนวณกันนะคะ เด่น10หน่วยบนนะคะจะเป็น2สูตรเก่านะคะที่เข้ามางวดที่แล้วนะคะสูตรที่1นะคะสถิตินะคะ42งวด งวดที่ผ่านมานะคะเด่นที่1 4 5นะคะผลรางวัลนะคะออกมาที่812เข้ามานะคะที่1สูตรนะคะเราจะใช้นะคะหลักแสน3ครั้งหลักพัน10บน หน่วยหน้าครั้งที่1 2ครั้งร้อยหน้าครั้งที่2หน่วยหน้าครั้งที่2ร้อยท้ายครั้งที่1 10ท้ายครั้งที่1หน่วยท้ายครั้งที่1 2ครั้งร้อยท้ายครั้งที่2 2ครั้งและบวกค่าที่6ตัวเลขที่บวกกันมากกว่า2หลักแอดมีเขียนไว้ข้างบนแล้วนะคะ9บวก0เท่ากับ9 9บวก1เท่ากับ0 0บวก8เท่ากับ8 8บวก0เท่ากับ8 8บวก7เท่ากับ5 5บวก3เท่ากับ8 8บวก4เท่ากับ2 2บวก8เท่ากับ0 0บวก0เท่ากับ0 0บวก6นะคะเท่ากับ6นะคะ6บวก3เท่ากับ9 9บวก1เท่ากับ0เราจะได้นะคะเด่น10หน่วยบนนะคะในสูตรที่1นะคะ690เสร็จแล้วนะคะเรามาดูสูตรที่2นะคะ สูตรที่2นะคะสถิตินะคะ33งวด งวดที่ผ่านมานะคะเด่นที่1 2 3ผลรางวัลนะคะออกมาที่812นะคะเข้ามา2ตัวนะคะก็คือ1กับ2สูตรนะคะเราจะใช้นะคะร้อยบน2ครั้งหน่วยบน2ครั้ง หน่วยล่าง3ครั้งร้อยหน้าครั้งที่1ร้อยหน้าครั้งที่2 10หน้าครั้งที่2และบวกค่าที่5 6บวก4เท่ากับ0 0บวก8เท่ากับ8 8บวก6เท่ากับ4 4บวก0เท่ากับ4 4บวก3เท่ากับ7 7บวก5นะคะเท่ากับ2นะคะ2บวก1เท่ากับ3 3บวก1เท่ากับ4เราจะได้นะคะ เด่น10หน่วยบนนะคะในสูตรที่2นะคะ2 3 4ไปเขียนวันที่เดิม ครบแล้วนะคะทั้ง2สูตรนะคะเรามาดูนะคะแอดยกตัวอย่างมาให้นะคะ5งวดนะคะถ้าเราเทียบชนแค่2สูตรนี้นะคะในงวด ที่ออก530นะคะไม่ชนนะคะไม่ชนเราก็จับคู่73 74 75 03 04 05 13 14 15นะคะจะได้ทั้งหมดนะคะ9คู่ชุดไปกลับนะคะผลรางวัลออกมาที่530นะคะก็เข้ามาชุดนี้นะคะ งวดต่อมานะคะชนที่5เราก็จะได้เลขเด่นเลขวิ่ง5นะคะผลรางวัลออกมาที่453นะคะก็เข้ามาที่5เสร็จแล้วนะคะงวดต่อมานะคะไม่ชนเราก็จับคู่51 52 53 81 82 91 92 93 83ผลรางวัลออกมาที่782นะคะ เข้ามาคู่ชุด82งวดต่อมานะคะไม่ชนเราก็จับคู่นะคะ38 39 30 68 69 60 78 79 70ผลรางวัลออกมาที่478นะคะก็เข้ามานะคะคู่ชุด78เสร็จแล้วนะคะงวดที่ผ่านมานะคะเขาชนกันที่1นะคะเราก็ได้เลขเด่นเลขวิ่ง1นะคะผลรางวัลออกมาที่812นะคะก็เข้ามาที่1เสร็จแล้วเรามาดูงวดนี้นะคะในงวดนี้นะคะสูตรที่1ของเรานะคะได้ที่690สูตรที่2ได้ที่234ในงวดนี้นะคะไม่ชนนะคะไม่ชนเราก็จับคู่นะคะ62นะคะ63 64 92 93 94 02 03นะคะ04นะคะทั้งหมดนะคะ9คู่ชุดนะคะ ไปกลับนะคะ62 63 64 92 93 94 02 03 04 9คู่ชุดไปกลับนะคะในงวดประจำวันที่1นะคะ ตุลาคม 2566 นะคะเพื่อนๆชอบ2ตัวบนชุดไหนนะคะก็เลือกวิเคราะห์นะคะนำไปใช้ด้วยตัวเพื่อนเองนะคะเป็น2สูตรเก่าที่เข้ามาของงวดที่แล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะถ้าเพื่อนๆชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆด้วยนะคะก็ขอขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะขอบคุณทุกกำลังใจทุกคำติชมนะคะเจอกันอีกทีคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ